คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติดีใจด้วยนะครับ หลังจากพรพรรณเกิดปราชญ์ทำได้แล้วนะครับ ไปลีกอเมริกาครั้งแรกแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้เลยทำให้แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติดีใจกันยกใหญ่เลยครับ สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องสตาร์ทคอมเมนต์อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติกัน เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ หลังจบเกมในลีกสหรัฐอเมริกา หลังจากที่กัปตันพรพรรณเกิดปราชญ์ทำได้แล้วนะครับ หลังจากเซนเตอร์ของทีมชาติไทย สร้างประวัติศาสตร์เป็นสาวไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ลีกสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ พร้อมยังคว้ารางวัลผู้เล่นทรงค่าหรือว่า MVP ไปครับ และก็ได้รับเงินรางวัลเกือบ 10,000 ดอลลาร์เลย แล้วก็ยังสามารถพาทีมออร์แลนโดวาลคิรีคว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะอินดี้อิกไนท์ในรอบชิงชนะเลิศไป 3-1 เซต โดยสกอร์ 25-21 25-19 19-25 และเซตสุดท้ายนะครับ 25-15 ในรอบชิงชนะเลิศทำให้ทีมออร์แลนโดวาลคิรีที่เป็นแชมป์รายการนี้ไป สามารถคว้าเงินรางวัลเกือบ 1 ล้านดอลลาร์หรือว่า 30 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วในส่วนของเกมนี้นะครับออร์แลนโดวาลคิรีเหนือกว่าทีมอินดี้อิกไนท์อีกครับ ในเซตที่ 1 กับเซตที่ 2 แล้วในวันนี้ออร์แลนโดวาลคิรี top form กันหมดทุกคนเลยครับ ตั้งแต่ squad ตัวจริงยันเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็ยัง top form อยู่เลยนะครับ จนทำให้ออร์แลนโดวาลคิรีเป็นแชมป์เป็นที่สุด แม้ว่าเซตที่ 3 อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เซตที่ 1 เซตที่ 2 กับเซตที่ 4 นี้ออร์แลนโดคุมสถานการณ์ได้หมดเลยครับจนสามารถคว้าแชมป์ไปในที่สุด แล้วขอแสดงความยินดีกับพรพรรณเกิดปราชญ์ด้วยนะครับ ที่คว้าแชมป์และคว้ารางวัล MVP ไปได้ เอาละครับท่านผู้ชม เรามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันว่า เขาคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ หลังจากออร์แลนโดวาลคิรีคว้าแชมป์ได้สำเร็จ คอมเมนต์ท่านแรกครับ สุดยอดไปเลยพรพรรณ คอมเมนต์ของคนถัดมาเลยครับ ขอส่งเสียงชื่นชมเป็นพิเศษเลยนะบริทานีลิซซี่ แล้วก็พรพรรณสำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเธอ พวกเธอสร้างประวัติศาสตร์ได้แล้ว มันเป็นมรดกที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว คอมเมนต์ถัดไปครับ ว้าว ฉันชอบเสียงผู้บรรยายบอกว่าชมพู่คว้ารางวัล MVP มันยอดเยี่ยมมาก และขอแสดงความยินดีกับออร์แลนโดวาลคิรีด้วยนะทุกคน คอมเมนต์ถัดไปครับ เราคือแชมป์ขอแสดงความยินดีจากประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ มันยอดเยี่ยมแล้วขอแสดงความยินดีด้วยคุณอยู่ในประวัติศาสตร์ของกีฬาของเมืองออร์แลนโดตลอดไป คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ เย้ ภูมิใจเหลือเกินที่เป็นแฟนวาคิรี่ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ โคตรตื่นเต้นเลยทุกคนน่ะ เราก็ยังตื่นเต้นถึงขนาดนี้ 2 ปีผ่านมาในลีกอเมริกามันโคตรน่าตื่นเต้น เยี่ยมไปเลยทีมวาคิรี่ที่คว้าแชมป์กลับบ้านกันเถอะพวกเรา ในตอนนี้น่ะพวกเธอน่ะโคตรโดดเด่น คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ บิทานี่โดดเด่นมากในปีนี้ สมควรได้รับมันจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ โคตรมีความสุขเลย โอ้พระเจ้า วาคิลี่น่ะเป็นแชมป์ คอมเมนต์ถัดมาครับ ทีมวาคิลี่ที่สุดยอดจริงๆ เธอน่ะเป็นคนโปรดของฉันเลย แล้วน่ะคุณชนะคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุด คอมเมนต์ถัดมาครับ ไปกันเลยพวก ตอนนี้วาคิลี่เราคว้าแชมป์เรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ จากใจแฟนๆซูเปอร์โนวานะ ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ แล้วสมควรนั่นแหละที่คุณเป็นแชมป์ คอมเมนต์ถัดมาครับ วาคิลี่ทำให้ฉันน้ำตาซึมเลยหลังจากจบแมตช์นี้ไป แต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ มันไม่มีอะไรเป็นสุดยอดไปกว่านี้แล้วในการคว้าแชมป์วาคิลี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ เธอน่ะสมควรคว้าแชมป์วาคิลี่น่ะเธอน่ะสุดยอดไปเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ สมควรนั่นแหละที่ได้รับความเคารพและความรักจากทั้งหมดในการเล่นที่บ้าคลั่งอย่างนี้ แล้วการเฉลิมฉลองมันน่าตื่นเต้นจัง พวกเธอน่ะดีเหลือเกิน คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเธอน่ะสุดยอดไปเลย แล้วขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะออร์แลนโดวาคิลี่ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ พวกเธอวันนี้เล่นโคตรดี แล้วมันเป็นแมตช์ที่ประทับใจสำหรับฉันด้วย คอมเมนต์คนต่อมาครับ แมตช์นี้มันยอดเยี่ยมเหลือเกิน ออร์แลนโดมีการทำคะแนนที่สุดยอดมากเลย ตัวเซตก็ดี ตัวตบก็ดี อะไรมันก็ดีไปหมดเลยสำหรับวันนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ รู้หรือยังว่าตอนนี้ใครเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศ มันคือออร์แลนโดวาคิลี่ต่างหาก คอมเมนต์คนต่อมาครับ แน่นอนว่าพวกเธอน่ะสมควรเป็นแชมป์แล้ว คอมเมนต์ถัดไปครับ ได้ทั้ง MVP ได้ทั้งแชมป์ อะไรมันก็สุดยอดไปหมดเลยในตอนนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ มันโคตรเจ๋งเลย ฉันน่ะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อโปสเตอร์ และจะขอลายเซ็นพวกเธอด้วย ฉันแค่บอกเฉยๆนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ มันเป็นถ้วยที่2แล้วในออร์แลนโด ความภาคภูมิใจของวาคิลี่ คอมเมนต์คนต่อไปครับ เราภาคภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ ที่คว้าแชมป์เป็นในที่สุด คอมเมนต์ของคนถัดไปครับ ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ด้วยนะ เราภาคภูมิใจในตัวคุณ เราน่ะเป็นมิตรกับคุณมากที่สุดเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เราดูการแข่งขันทุกวินาที สาวๆสมควรได้รับมันจริงๆ สาวๆในยุคสมัยนี้มองว่าพวกเธอน่ะแข็งแกร่ง แถมยังมีแรงบันดาลใจอื่นๆด้วย สู้ต่อไปนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ มีเพียงแค่เมืองที่ขึ้นตัวโอเท่านั้นที่ชนะเลิศในปีนี้มาสร้างประวัติศาสตร์กันเถอะในลีกสหรัฐอเมริกา คอมเมนต์ถัดไปครับ มันเป็นสุดสัปดาห์แห่งชัยชนะที่เหนือความคาดหมายจริงๆ ในการแข่งขันในลีกอเมริกา เพื่อคว้าตำแหน่งที่สมควรได้รับ คอมเมนต์ถัดไปครับ สาวๆของฉันเนี่ยเล่นดีเหลือเกิน ไปกันเถอะ ไปคว้าแชมป์ให้มากกว่านี้กัน คอมเมนต์ต่อมาครับ สุดยอดไปเลย วาคิลี่คือแชมป์ ออร์แลนโดนี้ยั่งยืนเหลือเกิน คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว ปีที่ 2 ของลีก และก็คว้าแชมป์ไปในที่สุด สุดยอดเกิน คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับวาคิลี่และสมควรเป็นแชมป์มาละ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมของเราคว้าเงินรางวัลแล้วก็คว้าแชมป์ด้วย มันจะมีอะไรที่สมเหตุสมผลมากกว่านี้ คอมเมนต์ถัดไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ จบการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม และสมควรเป็นแชมป์มาละ คอมเมนต์ถัดไปครับ มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วผมนะชอบดูทีมวาคิลี่ด้วย มันมีการเล่นที่สนุกสนานเหลือเกิน คอมเมนต์ถัดไปครับ ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง ฉันนะรักทีมออร์แลนโดวาคิลี่ คอมเมนต์ถัดไปครับ เป็นล้านเลยนะเนี่ย เป็นล้านดอลลาร์เลยเหรอเนี่ย คอมเมนต์คนถัดไปครับ สุดยอดเหลือเกินในซีรีส์นี้ ถือว่ามันเป็นฤดูกาลยอดเยี่ยมสำหรับแฟนๆวาคิลี่ คอมเมนต์ถัดไปครับ ใช่แล้วสาวๆสมควรได้รับมัน ขอบคุณนะที่ทำให้ออร์แลนโดนะภูมิใจ คอมเมนต์ถัดไปครับ มาสคอตนี่ตลกจัง ฉันนะชอบมาสคอตตอนเวลาฉลองแชมป์ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สาวๆวาคิลี่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ใช่แล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะ ในการคว้าแชมป์ออร์แลนโดวาคิลี่ แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวต่างชาติ บล็อกเยอะยอดเยี่ยมมาก แถมมีการเซตที่ยอดเยี่ยมอีก ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ หลังจากที่ชาวต่างชาติพูดถึงออร์แลนโดวาคิลี่กันเลยนะครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้สำเร็จ หลังเอาชนะอินดี้อิกไนท์ไป 3-1 เซต ก็เลยคว้าแชมป์ลีกอเมริกาได้สำเร็จ แล้วก็มีนักกีฬาไทยอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ที่อยู่ในทีมออร์แลนโดวาคิลี่ด้วยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปอย่างยิ่งเลย ย้ายมาปุ๊บก็สามารถคว้าแชมป์ได้เลยทันที ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน